เอาละเอาละเปิดไฟในห้องให้สว่างและนั่งดูห่างจอด้วยล่ะ กิ๊ฟไปไหนแล้ววะ
<laughs> ล้อ
ไอ้กิ๊ฟ
ล้อหนูล้อหนูล้อภูเขามา
อืม
เห็นชื่อหนูไหมล่ะ
ไม่เห็น
แม่งเอ้ยพี่แม่งไปไกลเกินไปแล้ว
เอ้าไม่ได้ทางเดียวกันเหรอ
คนละทางเลย
ฟึบฟึบฟึบ
เดี๋ยว
แสดงว่าแก แสดงว่าแกมาทางนี้
หนูเห็นชื่อพี่อยู่เนี่ย
ฮึบ ฮึบ เฮ้ยทางโล่งตรงนั้นมันเหมือนมีอะไร ที่มันเป็น สิ่งลี้ลับซ่อนเงื่อนอยู่
โอเค
เราต้องลงไปดูนะกิฟนะ
แล้ว
จิตวิญญาณแห่งเขาเรียกจิตวิญญาณแห่งนักผจญภัยมันเรียกร้อง
คุณมึงจะรีบไปไหนครับตามไม่ทัน
ไหนอะ
โอ้ยมองมาข้างบนดิ จะตายแล้ว
เห็นละ
เอ้ยมีที่ไปแล้วเว้ย
เอ๊ะ กิฟนี่เรากลับทางเดิมไม่ใช่เหรอวะ <coughs> พี่ว่าถ้าเราขุดลงมาทางเนี้ย เราต้องเจออะไรแน่นอน
ตามสบาย แต่หนูเจอแล้ว
เจออะไรวะ แกเจออะไรเจออะไร
เจออะไรไม่รู้แม่งมองไม่รู้ อันนี้คืออะไร
บันไดบันไดบ้านสวยมากอะคือมันเป็นแสงที่แบบสวยมากอะพี่พูดเลย
เจเต้อันนี้คืออ๋อนี่เราอยู่ตรงฟันมันเลยเนี่ย
แล้วก็ตอน ฮะฟันอ๋อเออใช่ฟันของหัวกะโหลก
ดูดิ
ถ้าทำยาวจะตั้งชื่อคลิปว่า Skeleton Series ป่ะแล้วก็ตามด้วย part
แป๊บนึงขอ texture pack ออกสักครู่ประมวล
อ้าวไม่โออะ
ไม่มันโอแหละแต่ประมวลผลไม่ทัน
ตาย เลือดแกเหลือน้อยเนี่ย พี่ก็หิวจะตายห่าพี่ต้องไปหางัวแป๊บหนึ่งพี่จะฆ่างัวเอาอาหาร
มีแต่เครว่ะ
ฮะ
เอ้ยสร้างสะพานมาดีว่ะสวยกว่าเยอะ
ใช่เราควรจะสร้างสะพานแล้วแต่ตอนนี้คือถ้าจะสร้างต้องรีบสร้างเพราะใกล้จะมืดแล้วนะ ส่วนพี่จะเดินหาแร่อยู่
มันมีแร่หรือเปล่า
อืมเฮ้ยงัวสองตัว ขอฆ่าสักตัวนะ
ถ้ามันสปาเรื่อยๆก็ฆ่าไป
เพื่อความอยู่รอดของมนุษยชาติ มันมีหญ้ามันก็สปาวให้เรื่อยๆเนี่ย
เออจะว่าไปลองขุดหญ้าดูดิเผื่อมีอะไร
ขุดหญ้าเผื่อมีอะไร
ใช่เพราะว่าน่าจะมี ของดรอปบ้าง
นู่นไงมี มี skeleton ยืนอยู่นู่นไงถือธนูเล็งมาทางพี่แล้ว
มีวิธีคราฟมีดป่าวะนั่นไงโอ้คราฟมีดได้ด้วยเสร็จกู
งัวจ้า เสร็จแล้วนะเสร็จ
มันมีวิธีคราฟมีดด้วยแหละใช้เหล็กอันเดียวเองแต่เก็บไว้ก่อน
มีดอะ มีดทำอาหารไงแต่คืออย่าว่าใช้เหล็กอันเดียวเหล็กสักอันยังหาไม่ได้ใช้เหล็กอันเดียว
มันมีอยู่อันหนึ่งอะ
เอากิ๊บมีอันนึงนี่หว่าลืมไป ตอนคืนออกปะล่ะ
เดินไม่ได้แล้วเดิน
ตกดึกปุ๊บออกล่าซอมบี้เลย ไล่หัวซอมบี้กันเอาเลย
บ้ามันมันไม่มันไม่ได้ drop อะไรขนาดนั้นนะเว้ย
เอาเราดูดันไง ดู
เปอร์เซ็นต์ drop นี่แค่สามสามหนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์เอง
แบบเปิดตัวแบบดุดันไล่หวดซอมบี้ทั้งทั้งคืนอะ drop กินเนื้อประทังชีวิต
แต่พี่แม่งเนี่ยจะว่าไปเดี๋ยวโอ้ย
จะมืดแล้วอะ
กลับบ้านก่อนไหม
กลับดิ
เฮ้ยไปไปนอน save ก่อน เดี๋ยวจากนั้นพี่อยากไปตายที่ไหนก็ไปเลย
โอ้โหมี skeleton สามตัวยืนดักหน้าบ้านพร้อม creeper เดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมอ้อม ถือคบเพลิงครับ
เฮ้ยอย่า อย่าอ้อมดิ
อ้อมดิไม่งั้นพี่ก็โอ้ยซอมบี้วิ่งไม่ได้ด้วยเพราะว่าหลอดอาหารน้อยมาก
สู้ๆหน่อย
โอ้ยโดนยิงตูดแป๊บนึง
อีหอกทอง
โอ้โดนสองดอกแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วจะตายแล้ว
ไม่เอา
โอ้โอ้ตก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 
อ้า
Help me help me help me help me
เออ กูไม่ ไม่เฮลอะไรทั้งนั้น
โอ้โห
อะไร
บานบาน บานอะไทยเลย
โอ้ โอ้
กิฟ
สเกล
พี่มีอะไรจะ
skeleton ใส่หมวก maid แล้วก็ถือธนู enchant นี่คืออะไรตอบ
อืม
โคตรน่ารักไอ้ฮัม
ชุบ แกก็ไปสั่งเวยให้มันสิ เฮ้ยเออเออหลบเออเออเออ
ก็ตายไปแล้วเนี่ย
ภารกิจ mission fail อ้าว แล้วกิ๊บไปโผล่ไหนวะอย่าบอกวิ่งไปทางบ้านแล้ว
กำลังไป
โอเค ให้พี่รู้ว่าพี่
อ้ายอีดากไป
แม่งโคตรเยอะอะ
ซอมบี้เด็ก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 
หวัดดีหวัดดี creeper หวัดดี
โอ้โหมีซอมมีมีมีซอมมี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 ซอมบี้ซอมบี้ เอ็น พี ซี เด็กอีกโอ้โหมึงชีวิต
เอาจริงป่ะ
จริง
ตกดึกตกดึกพี่หาที่อยู่บ้านไม่เจอแล้ว
เฮ้ยแต่มันมีแสงอยู่อะ
ไม่ตรงนี้พี่อยู่ตรงป่าไม้พี่พยายามจำทางอยู่ตอนนี้
โอ้
พี่ต้องหนีโอ้โห skeleton กิฟแกปรับแกปรับ
เอ็นพีซี
monster spawn เท่าไหร่เนี่ย <laughs> แม่งเกิดโคตรเยอะ
ปานกลาง
แม่งโคตรเยอะเลย
ปะเอาปรับเป็นง่ายไหมอะ
ไม่ต้องอ่ะ
แม่งแล้วปวดทำไมเนี่ย
อุ้ย อู้หูยแม่งโคตรตื่นเต้นแบบเรียลลิตี้มากก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาคนอวดผีตอนนี้พี่เจออะไรภูเขาเรียกอะไรภูเขาที่เราขึ้นไปทำ เหมือง ถ้าเดินอ้อมทางนี้น่าจะเจอบ้าน
อืม
โอ้ยแต่แต่ มุมกล้องพี่น่ากลัวมากอะไอ้เหี้ยแม่งอย่างกับเกม horror
โอเคเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาทำพื้นกันก่อนนะคะ
นี่ไงเจอแสงสว่างของบ้านแล้ว จริงๆนะเว้ยกิฟคือพี่บอกได้เลยว่าหน้าจอพี่ตอนนี้เหมือนเกม horror มากนั่นอะไรซอมบี้เด็กอู้ซอมบี้เด็ก ไอ้กิฟนึกว่าจะฆ่าไปแล้ว
ฆ่าหน้าพี่เลือดผมก็ลดนะเว้ย <laughs> แม่งวิ่งตามก็น่ารักแล้วมีมีวิชเกิดด้วยดีใจด้วยค่ะ
ชุบ วิ่งตามโคตรเร็วอะ หลักๆคือโคตรเร็ว
แล้วก็มีวิชเกิดมาอีกสองตัวนะคะ มาดูเลย
แม่แม่มดนี่เองแกอยู่ข้างบนเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่นี่อยู่นี่มาดูเลยเนี่ยมาดู <laughs> วิชเกิดอีกสองตัวเฟี้ยว
เออ ยืนกันเป็น
เดี๋ยว
คู่เลย พี่จะบอกว่าเมื่อกี้เดินมาเว้ยกิฟ
อืม
เดินมาเดิน ด้วยความที่ว่า ของพี่มันมืดอยู่แล้วพี่ก็เลยถือคบเพลิงมาในตัวมันก็ได้แสงสว่างนิดนึงอารมณ์แบบเกมผีอะอารมณ์แบบโหมด
เอออย่าไปดูอย่าไปดู
อารมณ์แบบโหมดผีเลยจู่ๆจู่ๆซอมบี้ baby ซอมบี้แม่งวิ่งมาจากไหนไม่รู้โคตรโคตรหลอน
บอกแล้วทำไมคะแม่งก็มีอะไรดีๆเหมือนกันแหละถ้าเกิดลงมอด เนาะ
แม่งโคตรหลอนอะ
เราจะนอนยังคะ
อ่านอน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  อืม อ้าวแกนอนยังไง
นอน
เออกำลังจะหลับ
โอเค
ตื่นมาพบกับเช้าวันใหม่
พี่ไปขุดไปเพราะว่าเดี๋ยวหนูจะวางไม้ไว้ก่อน
สดใสด้วย Global Crunch ลงไปไม่ใช่ว่าบานเลยนะ เราเห็น skeleton แล้ว Enderman skeleton
ถามจริงใครอะมาร่วม
เฮ้ย เฮ้ย baby ซอมบี้ baby ซอมบี้เดี๋ยวดาบดาบดาบ
อ๋อลืมไป ลืมไปว่าเบบี้ซอมบี้นี่จะไม่ไม่โดโดนเผาในตอนเช้านะคะ
อืม
ดีใจด้วย
ตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วอุ้ยข้างหลังพี่ก็บานเลย คลิปแม่งส่งพี่มาตายก่อนแน่นอน
อะไรหนูไม่ได้ส่งใครไปตาย
ชึบ
<laughs> พี่อย่าไปตายอย่ามาโทษเลย
ธนูปักหัวเลย ธนูปักหัวพี่เลย
แม่งจีจีว่ะคำอะ
เดี๋ยวอ้าวเดินมาจู่ๆตายเอง easy ดิทีนี้ แมงมุมจ๋า
เดี๋ยวปรับให้ไหม ให้มันง่ายหน่อย
ไม่เอาอะเนี่ยมันดี
แล้วแม่งบ่นน้ำเชี่ยอะไรเนี่ย
เอาคนเราก็ต้องมีบ่นกันบ้างเอาตีแมง นี่เนี่ย เออ เฮ้ยใยแมงมุม ไม่ใช่ใยแมงมุมเขาเรียกว่าอะไรวะ เออเออเส้นใย
มันต่างกันตรงไหนวะ
ก็ใยแมงมุมมันจะเป็นบล็อกไง บล็อกใหญ่เลยบล็อกใหญ่แมงมุมอะ ที่โดนแล้ว slow อะ
อ๋ออ๋ออ๋อ แล้วสรุปว่าส่วนใหญ่จะทำเป็นไม้เนาะเมืองเราเมืองเรา
ใช่ส่วนใหญ่เราก็ทำตามโซนเนี่ยตรงไหนเป็นทะเลทรายเยอะๆเราก็ทำเป็นเมืองทะเลทรายแหลมแล้วก็ทำทางรถไฟ โอ้แต่ใช้เวลานานทำเรื่อยๆแล้วกัน
กูว่ายี่สิบ part หรือร้อย part กูจะจบไหมเนี่ยไอ้หอย
อ้าว เยอะๆก็ดีไง เยอะๆก็ดีไงเออก็ก็ดีแล้วไง
<laughs> เออเออเออดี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 เมื่อกี้เสียงอะไร
สองตัวสองตัว อืม เอออันแน่อย่าระเบิดอย่าระเบิดนะอย่าระเบิดนะ อย่าว่าอย่างนี้เลยนะ monster แม่งเยอะมาก
อย่าบ่น
เชิบเชิบ
พาเล่นแล้ว
ฟึบ
อีกสักมก
กิฟกิฟจะกิฟจะหยุดก่อนก็ได้นะแล้วเดี๋ยวงวดหน้าพรุ่งนี้พรุ่งนี้กี่โมงวะ
เอ๊ะแล้วเริ่มไม่ไหวแล้วใช่ไหมล่ะดู จบกว่า
เปล่าเพราะถ้านับจากถ้านับจากเวลาที่คอคือหนึ่งชั่วโมงกว่าแล้วแล้วพี่ตัดต่อคลิปแม่งยาว
ไม่ยาวหรอก
ไม่แม่งนาน
ไม่เอาไม่เอาไม่เลิก
ถ้าตัดคงตัดเป็นสอง part มั้ง
เอาสองทุ่มมาเลิก
เออมา
โคตรบังคับอะ
แต่พี่ใช้ step เดิมคือกอให้รู้ว่าไม่ได้ใช้ Creative Mode นะจ๊ะ
อืมกองไงอะ
ฮะก็เร่งเร่งวิดีโอไง แนวว่าทุกอย่างไปไวอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
ในไปไวในส่วนที่แบบมันไม่มีส่วนสำคัญนะเนอะป่ะ
แม่งสำคัญทุกตอนสำหรับหนู
โอ้ย ตกใจนึกว่า creeper ดักที่ไหนได้ซอมบี้เองหวัดดีซอมบี้ นี่แน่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  โอ้โหอู้ skeleton โผล่มาเจ้าพึ่งพอดีเฮ้ยพี่พี่พี่จะตายพี่ ถูกยิงโดยโครงกระดูก
แล้วมาเกิดที่เดิมไหมเนี่ย
เกิดนู่น <laughs> ริมแม่น้ำโขง
เสียใจด้วยค่ะ
เฮ้ยยังดีตอนเช้า
ทำไมมันไม่ save ให้วะ
เกิดตอนคืนนี่พี่ร้องไห้เลย <coughs> พี่พูดเลยนะเว้ยถ้าของมีครบเยอะๆเมื่อไหร่นะเว้ย เราจะทำทางรถไฟ <laughs> จากจากริมแม่น้ำโขงไปทางบ้านเราก่อน <laughs> กูขี้เกียจวิ่ง
เดี๋ยวลองมาคิด
ตึ๊ดตึ๊ด ชึบ
อือฮึ เริ่มรู้สึกชอบจังเลยซีรีส์นี้
เห็นเห็นกิฟยืนอยู่ลำไรแต่แมปไม่โหลดเห็นแต่กิฟลอยอยู่บนต้นไม้
อ้าวแล้วเห็นบนต้นไม้ได้ยังไงวะ
ต้นไม้อะโหลดแล้วไงเมื่อกี้ตอนแรกมันไม่โหลด เราจะปล่อยให้น้องกิฟเราได้สร้างบ้านไปส่วนเราจะมานั่งชิลนะ เออฟิน กิฟทำเบ็ดตกปลาดีกว่า
ทำเองอะ
I want to ตกปลาเฮ้ยงัวสองตัวอีกแล้วอะตีดีกว่าเอาสักตัวหนึ่ง
อือฮึ
เฮ้ยมีแกะเนี่ยกิฟตรงนี้มีแกะสองตัว
เก็บไว้ก่อน
ตีเลยดีกว่า
เดี๋ยวมันได้ใช้
<laughs> อ๋อมีแกะหนึ่งตัวหมูสองตัวนี่หว่า
ไม่ใช่อะไรหรอกเดี๋ยวแกะมันต้องไปตกแต่งอะไรอีกเยอะ
ไม่ต้องฆ่ามัน
เดี๋ยวคุณ
<laughs> ต้องฆ่ามัน
เดี๋ยวจะ
อุ้ยตก เกือบ เกือบบุงบุง
ยังไงเราก็ทำฟาร์มบนต้นไม้ไม่ได้แล้วนี่
กิฟพี่พูดเลยว่าแถวบ้านเรานี่แม่งศูนย์รวม monster ดีๆนี่เองอะ
ก็บอกว่าป่ามันทึบ
เราควรจะปักไฟได้แล้ว
จะปักก็ปักสิ
พี่ไล่ปักแน่นอน
เมา
แต่ตอนนี้พี่ต้องคิว อืม นี่ไงนี่ไง นี่โอ้ เส้นใย เฮ้ยนี่อะไรวะบล็อกหินใครตกเนี่ย
บอกหนูเองอะ
ตรงนี้ปักไปแพะหนึ่งโป๊ะ มาโอ้มา skeleton มาสู้กัน อืม เรียบร้อย
อย่างน้อยแคทกับพี่แล้วแม่งหมดปัญหาไปปัญหาหนึ่งเลย
ปัญหาอะไรกัน
ก่อดัง
ฮะ
ก่อดัง
แหละ ไล่ปักไฟเฮ้อะ
คือหนูว่าก่อพี่ดังไม่ใช่พี่มาก่อดังหนูเพราะอะไร
ตอน
ขอบหมื่นซะเหมือนกันสบายใจเว้ย
หมื่นสองแล้วว่ะ
อะไรอย่าหนูก็ตามพี่ทันแล้วอีกนิดนึง
ตามเดี๋ยวกูไม่อัพคลิปเลย ดูแนวเลยอัพคลิปล่าสุดเดือนไหน
เอา
เอาคลิปล่าสุดถ้าจำไม่ผิดยี่สิบหกยี่สิบหกมิยอมั้ง
คุณมึง
โคตรไกลอ่ะ ยี่สิบหกมิยอนี่คือโคตรไกลอ่ะ
คุณมึงจะลงคลิปเลยบ้า
อ้าวถ้าทำไมครับมันก็ลงได้มั้งวันวันละคลิปวันละคลิปถ่วงเวลาแนวไปได้ ให้รู้ว่าแนวแนวนี้แนวนี้เจ้าของยังไม่ตายนะครับ
สรุปประเทศไทย โอเค
ไป เอาดีป่าเอาให้ป่าสว่างมึง ไม่ต้องเกินหรอกป่านี้
ไปเกิดป่าทึบนู่นอีกอะ
ดีแล้วให้ป่านี้เราปลอดภัยเถอะกิฟ
ยังไงมันก็มาได้ปะวะ
ฮะ
ยังไงมันก็มาได้
อย่างน้อยเราก็เห็นช่วงคืนไง ฟึบฟึบไป
คือนี่กะอยากแบบอยากเห็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วยิ่งอยากจะบอกว่า ถ้า
ไม่
ถ้ามีใบไม้ที่นั่นมี creeper
คือหลักๆคือตอนกลางคืนพี่มองไม่เห็นเว้ย <laughs> คือตอนคืนพี่โคตรมืดอะแม่งแบบแม่งมืดถึงขีดสุดอะ
มันจะมืดไปนะ
เนี่ยพี่ได้ยินเสียงซอมบี้คูคักคูคักแม่งอยู่ไหนวะ ไป คลิปลองลงมาดูข้างล่างดิข้างล่างนี่มีไฟ เยอะแยะ
เห็นละ แต่ยังไงก็เกิดอะ
รู้สึกสว่างฟิน
เดี๋ยวเราตกกลางคืนก็รู้เรื่อง
ตอนคืนก็ต้องสว่างเราก็จะได้เดินอย่างสะดวกให้รู้ว่าตรงนี้มีซอมบี้ ครับแท่งหันษาก่อน แชะแชะพับ
ว้าว
เอ้าไปไหนแล้ววะแกไปไหนอะ
กำลังสร้างสะพานอยู่ครับผม
นี่จะไปทางนู้นจริงๆให้ได้ใช่ป่ะ
ก็ก็พี่พูดเองว่าอยากอยากแบบ
อ่าก็ทำทำทางแล้วไปทำตรงไหนวะ เอ๊ะก็พี่อยู่พี่อยู่ตรง ระหว่าง ของ ฟัน แล้วแกไปสร้างสะพานอย่าบอกสะพานระหว่างต้นไม้
ใช่
พี่ก็นึกว่าแกมาสร้างสะพานข้ามไปฝั่งนู้น เห็นตอนแรกแกมาเดินเดินดุ่มอยู่
บ้าเลย
ชึบ
เอ้ยตกใจ
ไม่ต้องตกใจพี่มาทุกวัน
<laughs> ไม่ใช่พี่เว้ย
เอาเหรอ เอาพี่มาทุกวันน่ะ
ไม่ใช่พี่หนูตกใจหนูเกือบร่วงไม่ใช่หมายถึงไม่ได้ตกใจพี่อีบ้า
เอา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 เมื่อกี้อะไรเด้ง อะไรเด้ง ฟึบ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  นี่ไหนสะพาน พี่พูดเลยนะเว้ย ปักไฟนิดหน่อย
ไปปัก
ไปเอาปักไม่ได้ ทุบต้องทุบหญ้านี่ออก
อย่าทุบหมดดิ
แล้วก็
อ๋อพี่นัทไปขุดไม้ได้ละ
อืม หืม
ไปตัดต้นโอ๊กให้หน่อยแล้วก็อย่าลืมปลูกด้วยนะจ๊ะ
อืม อืม แต่จะมืดแล้วนะ
ไม่เป็นไร
อันนี้มีขวาน ขวานหิน มีอยู่แล้วนี่หว่า
ป่านู้นไงป่าป่านั่นไงที่พี่บอกไม่ไปอะ
พี่ พี่จะไป ไปจนภัยอันแสนยิ่งใหญ่ โอเคเดี๋ยวพี่กลับมา
เดี๋ยวก็ไม่ได้กลับอ่ะ
แม่งแม่งมี creeper มาดักหน้าบ้านอีกแล้ว
ทำไมกูขำวะ
ตอนนี้คือ หลักๆคือพี่พี่วิ่งไม่ได้แล้วเว้ยแม่งหลอดน้อยมากเดี๋ยวพี่ยอมตายให้ดินกลบหน้าแล้ว <coughs> ระเบิดมาเลย creeper
ยอมตายอ่ะเฮ้ย
ไม่หรอก
กบหน้าดีกว่า
ถามถามว่าถามว่าถึงทำไมถึงให้ระเบิด คือเลือดน้อยอาหารก็หิว และอย่างคือตรงตรงที่ต้องมาตัดต้นไม้คือตรงใกล้ๆจุด spawn พอดี แต่เราจะบอกว่า พระอาทิตย์ตกแล้ว ชิบหายแล้ว
แล้วไง
ชิบหายแล้วพี่ บ้านโคตรไกลเลยดูดิแม่งไกลมาก
เอาอะ
เอาสักกี่บล็อกดี
หลายหลายอันอ่ะ
รู้ว่าหลายๆอันแต่ตอนนี้มืดแล้วไงเอาให้กิ๊บแบบ เอาเท่าที่พอใช้ก่อนตอนนี้
จ้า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  กูว่าสะพานแบบด้านข้างนี่แม่งใช้ยากจัง นี่กู กูว่ากูกลับไปตัด ทำไมต้องใช้กูวะขอโทษครับ คิดว่าคิดว่ากิฟกลับไปตัดไม้และเอาไปทำใหม่ดีกว่า
น้องกิ๊ฟหยาบคายจังเลย
เนี่ยไปเหอะพี่แก้พูดนั้นได้ข่าว
ไม่พี่ไม่เคยพูดหยาบพี่เป็นคนนิสัยดีๆใช่ดีๆเลย
ดีๆเนอะ สองดีเลยเย็ดเข้
เฮ้ยมืดแล้วพี่ขอกลับโอ้โหฝั่งนู้นมองเห็นได้จากระยะไกล
สู้ๆ
เอาละครับช่วงผจญภัยกับนายนัทนะตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่เกาะล้างหกศพนะครับ
นัดตุงอะ
ตอนนี้ ตอนนี้เราจะ
ตกลงจะตกลงจะตั้งชื่อก่อนนี้ว่าอะไร
ฮะจริงๆคือเกาะ skeleton แหละแต่คือตอนนี้เราอยู่ในทีมของคนอวดผีนะครับก็วันนี้ โอ้โห มันช่างมืดมิดจริงๆครับท่านผู้ชม เรามาพร้อมแสงไฟนะครับใน ดวงจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะแสงส่องมาแล้วที่รายการเรานะครับก็ตอนนี้ เราเห็นนะไหมครับซอมบี้สามตัวสี่ตัวแล้วเริ่มเยอะขึ้นแล้วไปดีกว่า นะครับ
เออ
มีหญิงสาว skeleton โอ้ยธนู ไปแล้ว
คือได้ข่าวว่าคนอวดผีมันต้องเข้าหาผีนะฮะ
ไม่อันนี้คนหนีผี เดี๋ยว ทางนี้ทางไหน มันมีสามสาวนะครับเกิร์ลเจนนะสามสาวเกิร์ลเจนแล้วทางนี้ไปทางไหนวะ
อย่าอ้างอิงดิเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยพี่เจอหน้าผาสูงชันแล้วแล้วพี่ก็เห็นไฟที่พี่ปักไว้เป็นสิ่งที่ดีมากพี่รู้สึกฟินมากเพราะพี่รู้สึกว่าใกล้ถึงบ้านแล้วแล้วธนูก็ตามตูดพี่มาประมาณสองดอกนะครับตอนนี้เราเห็น creeper ด้านหน้าแล้วนะครับโจโจด้านในนั้นไม่มีผีมี skeleton อยู่ไหมไม่มีนะตอนนี้เราจะวิ่งขึ้นบ้านอย่างสงบสุขแล้วนะครับโอ้โหมีธนูปาดหลังนะครับเกือบแล้ว เนี่ยกิฟต์แล้วพี่ก็ถึงบ้านอย่างสงบสุข เออ
รู้สึกว่าฟังพี่พูดก็มันดีเหมือนกัน
พี่มาถึงจุดจุดนี้ได้ ต้องขอขอบคุณรองเท้าพี่ที่วิ่งมาถึงตรงนี้
พี่ใส่รองเท้า
นะครับ เอ้า skin พี่ใส่รองเท้านะเว้ย
เย้
นี่
แหมขอโทษนะว่า
รองเท้าสีแดงรองเท้าสีแดง เอ้าแล้วแกไปไหนวะ
หนูแม่งยิ่งกว่าผีอีกรู้สึก
อ่ะเอามาเอาไม้มาเอาไม้มาเอาไม้ ตัดมาได้แค่สิบห้าอัน
เอาใส่กล่องไว้ ใส่กล่องไว้
ตัด ชุบชุบ นอนเลยมา
นอนเลยเหรอเดี๋ยวนะ
เอา
มันมีวิธี
แกมาทำ
save อยู่ปะวะแป๊บนึง
แกมาทำตอนเช้าไม่ดีกว่าหรอวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
หืม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงกว่านั่งไง
นอนนอนนอนทีคอหักอ่ะ ไม่นอนทีคอหักอ่ะ
เออก็หนุนหมอนไง
ไม่ไม่หนุนแล้วคอหักเลยอ่ะ
จะนอนก็นอนดิไอ้
นอนแล้วตื่นแล้วเย้เช้าแล้ว เย้ เดี๋ยวพี่ไปถางป่าแถบนู้นให้หมดก่อนพี่
โอ้ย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 จะตายแล้ว
พี่หมั่นไส้ป่าแถบนู้นเหลือเกิน
โอ้ย ไปหาเหล็กก่อนไป
หายากอ่ะขอเอาเป็นไม้ให้เสร็จก่อนดีกว่า เสียงธนูลำไรนั่นไงนั่นไง
เหลือเลือดครึ่งหลอดอ่ะ
ข้างหลังฉันไง <coughs>
เหลือเลือดครึ่งหลอดอ่ะ
กิฟกิฟคราฟไอเนี่ยอะไรวะเอ่อคราฟไอ้รั้วรั้วมามากันมากันพวกแกะพวกหมูพวกงัวกว่าป่ะ
คือคุณช่วยกรุณาดูสภาพแวดล้อมด้วยนะฮะว่าพร้อมหรือเปล่า
ลงไปด้านล่างเลยบวกก่อนเลยเชื่อพี่ work นั่นแหละ โอ้โหยืนยืนใต้ต้นไม้ด้วยโคตรฉลาด skeleton ไม่ออกนอกแสงแดด
ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่
อู้